สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนทักษะ ทำยังไงให้เครื่องบินอ่ะลอยอยู่ในอากาศได้นานที่สุด ปกติเรารู้อยู่แล้วใช่ไหม รีโมทเนี่ยอันเนี้ยขึ้นซ้ายขวา อ่าเรารู้แค่นี้ แต่เราไม่รู้ว่าทำยังไงให้เครื่องบินลอยอยู่ในอากาศได้นานโดยที่มันไม่ไม่ตกไม่ร่วง อ่าวันนี้จะมาบอกนะ คือเครื่องบินเนี่ยจะลอยอยู่ในอากาศได้ ปีกต้องขนานกับพื้นโลก นึกออกไหม ถ้าเครื่องบินตะแคงอย่างเงี้ย ยังไงมันก็ลดระดับลงมา อ่าอันนี้คือเป็นเรื่องปกติของเครื่องบินนะ ไม่ว่าจะอยู่ท่าไหนก็แล้วแต่ เครื่องบินต้องกลับมาอยู่ในสภาพนี้มันถึงจะอยู่ในอากาศได้ อ่าสมมติว่าเราทำการเลี้ยว อ่าเครื่องบินเอียงอย่างนี้นะเราเพิ่มความเร็วเข้าไป แล้วเราก็กลับมาให้มันอยู่ในลักษณะนี้ความเร็วมันจะขึ้นมันอยู่ที่ปกติ แล้วเราก็เลี้ยวอีกรอบหนึ่ง อาจจะอยู่ในลักษณะนี้ถ้าเราเลี้ยวทีเดียวเลยฟืบเลยแน่นอนครับม้วน ยังไงก็ม้วนม้วนลงมาอย่างเร็วเลย ใช่เวลาเราเลี้ยวครับ เลี้ยวเสร็จเครื่องบินต้องอยู่ขนาดอย่างนี้ เลี้ยวฟืบ อยู่อย่างนี้ พอเลี้ยวฟืบอยู่อย่างนี้ปุ๊บเครื่องบินก็จะเหินขึ้นมาอ่าจะเพิ่มระดับความสูงขึ้นมาพอเลี้ยวปุ๊บ มันก็จะลง อ่าพอนิ่งมันก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่าเนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะนี้ คือถ้าเกิดเราเลี้ยวเลยปุ๊บแล้วเราไม่คืนกลับ ยังไงก็ร่วงครับ อ่าแน่นอน เวลาเราเลี้ยวปุ๊บเรากดโยกซ้ายกลับมาเพื่อให้เครื่องบินมันตรง อ่าแล้วถ้ามันลดระดับความเร็วขึ้นมาเราเร่งขึ้นไปเครื่องบินจะขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บเราก็เลี้ยวอีก อ่าพอเลี้ยวเสร็จแล้วเราก็ตรงแล้วก็เลี้ยวใหม่แล้วก็ตรง อ่าเครื่องบินมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนทิศมา มันจะไม่เหมือนเรือกับ กับรถนะ ถ้าเรือกับรถนี่คือเลี้ยวยังไงก็ได้เพราะมันอยู่บนพื้น แต่เครื่องบินเนี่ยยังไงก็ต้องรักษาระดับความสูงไว้ การที่จะรักษาระดับความสูงได้คือเครื่องบินต้องขนานกับพื้นโลกเท่านั้น เวลาเราเร่งเครื่องแรงใช่ไหมเครื่องมันจะเหินอย่างนี้เลย เราต้องเบา อ่าเบามอเตอร์ลงมาให้เครื่องอยู่ในลักษณะขนานกับพื้นโลก เพราะถ้ามันเชิดขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นอยู่ได้แค่เนี้ยมันก็ไปไหนไม่ได้แล้ว นึกออกไหม อ่าพอเราเลี้ยวปุ๊บมันก็จะพลิกหัวทิ่มเลย นี่แหละครับทักษะนี้ ที่บางทีเราไม่รู้ไงว่าเครื่องบินอ่ะมันจะอยู่ในอากาศได้ยังไง มันต้องลอยในลักษณะขนานกับพื้นโลกแบบนี้ ถึงอยู่ได้ถ้ามันเลี้ยวมาไหร่ปุ๊บ ความเร็วมันจะตกลงทันทีเพราะฉะนั้นเราต้องเอาคืนกลับมาให้มันอยู่ในลักษณะนี้แล้วก็เลี้ยวปุ๊บคืนปุ๊บเลี้ยวปุ๊บคืนปุ๊บ ต้องอยู่ในลักษณะนี้แล้วเครื่องบินมันก็จะเปลี่ยนทิศมาเรื่อยๆอ่า จะเป็นในลักษณะนี้ โอเคนะ พอเข้าใจนะเดี๋ยวไปดูของจริงกันดีกว่า